วันที่สิบเดือนเก้าครับ ห้าโมงกับอีกสามสิบห้า มาดูสนามออฟโรดนะครับ มาดูสนามออฟโรดหนองกี่ครับ อยู่ที่เย้ประสาทนะครับ นี่ครับ สนามออฟโรด เพิ่งทำเลยครับ อืม ผู้ควบคุมวิศวะวิศววิศวกรควบคุมนะครับ การทำสนามออฟโรดนะครับ ท่านปลัดนะครับ <laughs> ปลัดนะครับ ตำบลตำบลเยประสาทเนาะ โอ้นี่ครับ ทีมงานของเรา สนาม ออฟโรด ที่อำเภอหนองกี่ครับนู่นช่างประจำทีมงานครับ ช่างชาย หนุ่มรูปหล่อเมียสวยครับ ก็ดูภาพบรรยากาศนะครับโอ้โห เนี่ย ดูภาพบรรยากาศท้องทุ่งนะครับ เนื้อที่ตรงนี้ประมาณ ท่านปลัดเนื้อที่เท่าไหร่ตรงนี้ สองพันไร่เนาะ นี่ครับได้รับอนุญาตนะครับจาก เทศบาล ตำบลเย้ยประสาทเนาะ ขออนุญาตเรียบร้อยแล้วครับ สนามออฟโรดที่ ตำบลเย้ยประสาทอำเภอหนองกี่นะครับ ก็ กำลัง กำลังสร้างครับกำลังสร้าง เดี๋ยวติดตามชมนะครับติดตามชม ท่านใดอยากจะมาใช้สนามก็ติดต่อมาได้ครับท่านปลัดครับ ติดต่อใช้สนามในการ แข่งขันหรือว่าเข้ามาเล่นครับ มาเล่นได้ครับ ภาพบรรยากาศสวยมากครับ นี่ครับ ท้องทุ่งเนื้อที่ สองพัน ไร่นะครับ อยู่ใจกลาง อยู่ใจกลางแม่น้ำเลยนะครับ เนื้อที่ สองพัน กว่าไร่ครับ สนามออฟโรดอำเภอหนองกี่ครับหมานบุรีรัมย์ครับสวัสดีครับ ภาพบรรยากาศนะครับ ทำสนาม ออฟโรดนะฮะ อำเภอหนองกี่นะครับ ท่านปลัด เยประสาทแล้วก็หนองกี่และอำเภออำเภอหนองกี่และนางรองแล้วก็จังหวัดบุรีรัมย์ ภาพบรรยากาศ ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มแล้วครับ ทำสนามนะครับหนึ่งทุ่มแล้วครับเรายังไม่หนีนะครับ ให้กำลังใจให้กำลังใจ ให้กำลังใจทีมงานของเรานะครับ
ทำเสร็จแน่นอนคืนนี้ครับ
นี่เลย อืมจะกะเอาให้เสร็จวันนี้เนาะ
เสร็จแล้วนี่สุดท้ายแล้วครับ
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว ท้ายแล้วครับวันนี้ สนามออฟโรดอำเภอหนองกี่ครับ อยู่ที่ตำบลเยประสาทเทศบาล ตำบลเยประสาทนะครับ อำเภอหนองกี่ครับ
โอเคไหมเนี่ยครับ
โอเค ใหญ่ๆมันเฉียงเด้อให้มันเสมอกันเด้อ
ได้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 
เออเนี่ยไม่ต้องเกาทิ้งพวกนั้นมาแต่งเอาก็พอ
ครับผมโอเคครับ
รวมด้วยช่วยกันครับให้กำลังใจกัน ซึ่งกันและกัน
มาแล้ว ไม่ต้องสลบไม่ต้องสลบ
บุรีรัมย์ครับ หมานบุรีรัมย์ครับ สวัสดีครับ บรรยากาศนะครับการทำสนามออฟโรดอำเภอหนองกี่ครับ ตำบลเยประสาทนะครับตำบลเยประสาท ครับ
สำคัญว่ามีคนมาไงมันรู้ว่า
วันนี้วันที่อะไรโอ้มองไม่เห็นดูเอากันแล้วกันครับนี่ครับ เกือบจะสองทุ่มแล้ว เออหนึ่งทุ่ม เรายังอยู่เรายังอยู่ครับ มืดตึ๊บแล้วครับ ถึงเส้นชัยนะครับ ที่ โบกโบกธงนะฮะ นะ ผมโดยเสียนุ่มเสียนุ่มเสียนุ่มเสียหนึ่ง เจ้าของแมคโครนะครับ ขอบคุณนะเสียหนุ่มเสียหนึ่ง เจ้าของแมคโครวันนี้ครับ นี่เลย ฝนตกเราก็ทำนะฮะให้มันเสร็จวันนี้
ไอ้อ๋อขึ้นรถเลย ตาไม่ดีขึ้นรถเลย ขึ้นรถเลย
ก็วันนี้เอาให้มันเสร็จครับ วันนี้ ขอบคุณเจ้าของแมคโครครับเสียหนุ่มกับเสียหนึ่ง เจ้าของแมคโครนะครับ ลุยมาลุยเองนะสั่งการเองเลยครับวันนี้ หมานบุรีรัมย์ครับสวัสดีครับ